สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก องค์การด้านสื่อสารมวลชนของภาครัฐในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ครบรอบ หกสิบสาม ปี วันคล้ายวันก่อตั้ง และยังคงมุ่งมั่นนะครับ สื่อสารข้อมูลสาระความรู้ ควบคู่กับการเปลี่ยนผ่านในยุคดิจิทัล อย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้มากที่สุด
สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก สงขลาก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม มีภารกิจหน้าที่รับผิดชอบในฐานะหน่วยงานประชาสัมพันธ์ส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคของกรมประชาสัมพันธ์กำกับดูแลสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างประกอบด้วยจังหวัดตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ที่ผ่านมาได้พัฒนาผลงานมาเป็นลำดับตามยุคสมัยและการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคม เศรษฐกิจ เทคโนโลยี ตลอดจนนโยบายของรัฐบาลทุกสมัยจวบจนครบ หกสิบสาม ปี ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และด้วยพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปลายด้ามขวานไทย ซึ่งเป็นพื้นที่พิเศษ มีภาวะที่ไม่ปกติ อันมาจากเหตุรุนแรง ความละเอียดอ่อนทางความคิด ความเชื่อของผู้คน และวัฒนธรรมที่แตกต่าง ดังนั้นงาน พี อาร์ ในภาวะที่ไม่ปกติเช่นนี้ สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก สงขลา ได้ปรับกลยุทธ์ นำแนวทางการทำงานเชิงจิตวิทยา หรือ ไอ โอ ผ่านรูปแบบที่หลากหลายมาสอดแทรก เพื่อจับให้ถึงความรู้สึกของผู้คนและคลายปัญหาที่มาจากทัศนคติเชิงลบ และความไม่ไว้วางใจ โดยใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ ส่งข่าวสารผ่านทุกช่องทาง หวังช่วยสนับสนุนการแก้ไขปัญหาให้เบาบางลง สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก สงขลา สื่อของภาครัฐที่ฟังจนคุ้นหู ดูจนชินตา และปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับยุคดิจิทัล เพื่อเสนอเรื่องราวสำคัญใกล้ชิดกับประชาชนในท้องถิ่น ทั้งสื่อหลัก สื่อออนไลน์ และสื่อบันเทิงใหม่อย่าง TikTok ที่มุ่งมั่นรังสรรค์เพื่อให้ชิ้นงานมีคุณภาพ ถูกต้องเชื่อถือได้
บัตรม้าคิมมะบัตรอิเล็กทรอนิกส์และ e-wallet ผ่านโยงมาถึงตัวได้นะครับ
และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยเช่นกัน
คนของเราจะต้องมีการพัฒนาที่จะสามารถที่จะ เข้าใจปัญหาเข้าใจพื้นที่ สามารถที่จะเรียนรู้ว่าพี่น้องเขาต้องการอะไร สามารถที่จะใช้ภาษาที่ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญคือว่าเข้าใจความละเอียดอ่อนของปัญหาว่าเรื่องของความ ยากจนเรื่องของปัญหาสุขภาพ เรื่องของการศึกษาต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้มีมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงมีอยู่ฉะนั้นเรื่องนี้พวกเราต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็พยายามเติมเต็มองค์ความรู้ในเรื่องของสื่อใหม่เพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้นเช่นเรื่องของ TikTok ซึ่งณวันนี้ที่ผ่านมาเรามีการอบรมคนของเราทั้งหมดทั้งทุกจังหวัดนะครับทั้งเจ็ดจังหวัดให้มีความรู้มีความเข้าใจแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างถูกต้องใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับแล้วรวมรวมไปถึงเรื่องของ Facebook อะไรต่างๆ แล้วก็พยายามจะทำฉะนั้นผมคิดว่าณวันนี้เป็นเรื่องของการผสมผสานสื่อเราคงไม่ไม่อาจที่จะทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ เราทำทีวีอย่างเดียวไม่ได้ นะครับ เราทำโซเชียลอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะคนยังมีการรับรู้ที่แตกต่างกันอยู่
สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก สงขลา ยึดมั่นด้วยพันธกิจที่สำคัญ คือการให้ความรู้คู่ข้อมูล ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ รวมถึงเปิดพื้นที่ให้ประชาชน ควบคู่กับการสานสัมพันธ์ที่ดีกับเครือข่าย ในการร่วมกันบูรณาการ พัฒนางานด้านประชาสัมพันธ์และสื่อสารมวลชน เพื่อเป็นองค์กรที่ได้รับความน่าเชื่อถือด้านข้อมูลข่าวสาร ซึ่งสาระความรู้ดังกล่าว จะเป็นรากฐานสำคัญที่สามารถนำไปปรับใช้ให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทพื้นที่ หกสิบสาม ปี สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก องค์การประชาสัมพันธ์ภาครัฐ ข่าวสารถูกต้องเชื่อถือได้ พี อาร์ ดี หก เจน ดี ทันโลกดิจิทัล